สวัสดีค่ะพ่อค่ะพ่อเซียนนะคะจ้ะ
เออว่า เออว่าดีไหมล่ะ
จ้ะอ่าแนวทางฮานอยเนาะค่ะมื้อนี้ของวันที่หกเนาะวันเมื่อวานเนี่ยเอาของเมื่อวานก่อนเนาะเมื่อวานนี่ฮานอยอ่าออกอีหยังนะเฉพาะกิจออกหยังพ่ออ่ะ
เฉพาะกิจไอ้นี่ออกสามเจ็ดไม่ลาข้างล่างอ่ะ
อ๋อออกสามเจ็ดเนาะจ้ะ แล้วก็
อืม
เอาต่อไปค่ะ อ่า
บัดนี้พิเศษอันออกเจ็ดสองกับหกสาม ได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่พิเศษเมื่อวานนี่
พิเศษ พิเศษสามหกหกสามเนาะ เจ็ดสองมีอยู่บ่เจ็ดสองบ่มีดิ
เออ
อ๋อมีมีมี
บ่มีจักไหน
มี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 
เออตัว
<laughs> ขอไป
เออตัวนิ่งกันไหมเนาะ
แมนแมนเอา มีสามหกกับเจ็ดสองอ่ะพิเศษเข้าบนล่างเอาอย่างอีกมานี่พ่อ
อืม บัดนี้ไอ้ วีไอ้ วี ไอ พี ก็ถือหนึ่งหกกันเด้ก็ตรงๆกันตัวหนึ่งหก
บนหรือล่างพ่อ
บน
บ่ วี พี เข้าหนึ่งหกเนาะค่ะ
อืม นั่นล่ะบัดนี้ก็มาห้าน้อยไอ้มาห้าน้อยสามัคคีก็เข้าหนึ่งแปดก็เจ็ดห้าก็ตัวนิ่นนี่ก็ตรงๆอีก
เอา บ่โอ้ หนึ่งแปดกับเจ็ดห้าแล้วค่ะอันนี้แอดฟังจากที่พ่อพูดเด้อแอดบ่บ่มีข้อมูลออกนะจ๊ะอันนี้ เข้าป้านเมื่อวานที่เข้าดีแต่พ่อเขาหลายน้อยอยู่ตอนนี้ไหม
นั่นล่ะ ก็ต้องว่าเนอะบ่บ่เข้าตั้งแต่อัน ห้าน้อยพัฒนานั่นล่ะบ่เข้า
อ๋อจ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เข้าหาหกรายการอยู่มื้อวานนี่เนาะจ้ะส่วนเล่ารอบแรกก็เข้าว่าพ่อเล่ามื้อแรงตอนแรก
น้อยเพราะว่ามันสิเข้าอยู่แล้วล่ะ
บ่แม่นมื้อวานไหม
เมื่อคืนนี่พอว่าได้เบิ่ง
อ๋อเอาสนะเอา เอฟ ซี เอาไปเบิ่งเอาเนาะค่ะไปดูเทียบเอาเนาะค่ะ
พอพอว่าเบิ่งเมื่อคืนนี่
จ้ะเพราะว่าบางทีก็เราก็ไม่ได้เบิ่งตลอดเนาะบางทีก็ติดภารกิจการงาน เอาพ่อวันนี้งวดที่สามสิบแปด สามสิบแปด พอเซียนนาคาเนาะค่ะ แนวทางฮานอยเนาะจ้ะ วันนี้วันพุธ ดูหัวข้อดีๆเด้อค่ะมีฮานอยมีลาวเนาะ ฮานอยมัดรวม ชื่นชอบก็ตามนะคะบ่ชอบก็บ่ว่ากันนะ แนวทางเพื่อนบ้าน เอามานำเสนอให้ดูเนาะค่ะ ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะไม่ได้ส่งเสริมไม่สนับไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกซีนเนาะค่ะ ดูเพื่อความเพลิดเพลิน เด่นมีอย่างเนี้ยค่ะพ่อเด่น
เด่นมีแปดกับเก้า
เด่นมีแปดกับเก้าเนาะค่ะหลักร้อย
หลักร้อยมีสองกับหก
หลักร้อยมีสองกับหกนะคะ เดี๋ยวขีดเส้นใต้แป๊บหนึ่งก่อนเนาะค่ะ จะได้เขียนตรงๆให้น้ำเขียนเบี้ยว แนวทางเพื่อนบ้านดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องกับคุณพ่อเซียนนาคาเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ค่ะ ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแน่เนาะค่ะ ใครใครอยากให้พ่อตัดเน้นๆเด่นๆก็ลองโทรมาหาพ่อก็ได้เนาะค่ะ พอเซียนนาคาโทรหาโดยตรงเลยก็ได้เนาะจ้ะ หรือใครสนใจเข้ากลุ่มเนาะค่ะเข้ากลุ่ม เพราะว่าเลขพ่อนี่ก็ส่งเข้ากลุ่มตลอดเนาะจ้ะ เข้ากลุ่ม กับโจพารวยเนาะค่ะผู้ใดสนใจก็ ทักไลน์มาเลยเพิ่มเพื่อนได้เนาะจ้ะ มีแนวทางลาวพัฒนาแนวทางฮานอยแนวทางเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลไทย เอาพ่อสองตัวมาจ้ะ
สองตัวมีแปดสองแปดสามแปดสี่
แปดสองแปดสาม แปดสี่ค่ะ
เก้าสองเก้าสามเก้าสี่
เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ค่ะ
เออศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ค่ะ
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดมีเจ็ดสองบอลตัวแรก
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่ค่ะ ยังอีกพ่อ
ห้าหกห้าเจ็ด
ห้าหกห้าเจ็ดค่ะ
หกเจ็ดหกแปด
หกเจ็ดหกแปดค่ะ
เออนั่นละ
มีเบิ้ลบ่จ้ามื้อนี้
มีมีอยู่
อ่ะมาค่ะเบิ้ลตัวใดจ้ะ
เก้าเก้า เก้าเก้าศูนย์ศูนย์หกหก
เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ หกหกค่ะ
เออนั่นละ
อันเบิ้ลเนาะ อันนี้ถ้าเบิ้ล มื้อนี้บ่โอ้มีหลักสูตรอยู่ตัวนี้ เลขมื้อบ้านมีออกศูนย์บ่คือพ่อเหรอ มื้อบ้านไหม
หกบุญมีอยู่พอว่าได้จับใส่
บ่ เออ
มันมีแหละมันหนึ่งหลายตัว
แม่นอยู่ ศูนย์มีทุกมื้ออยู่ล่ะแต่ว่าอันสิศูนย์หยังเท่านั้น
มันมีมีทุกมืออยู่
อ่าเน้นตัวใดจ้ะพ่อบัดนี้ ตัวเน้นจ้ะ
นี่แปดสองแปดสาม
อ่าตัวแรกแปดสองแปดสามค่ะ
เออเก้าสามเก้าสี่
เก้าสามเก้าสี่จ้า
เก้าสามเก้าสี่บัดนี้ก็ศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่ค่ะ
เออเจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ
เออบัดนี้ก็ห้าหกห้าเจ็ด
ห้าหกเนาะห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ดค่ะ
เออนั่นแหละสิบตัวนั่นแหละ
เน้นสิบสิบชุดนะจ๊ะ อ่ามี ขออ่าทวนตัวเลขก่อนเนาะค่ะ ฮานอยนะคะฮานอยของพ่อเซียนนะคะวันพุธมื้อนี้เนาะค่ะหกสิงหาคมสองห้าหกแปดเนาะตั้งแต่รอบบ่ายไปมีเด่นแปดกับเก้าหลักร้อยมีสองกับหกเนาะจ้ะ แล้วก็ตัวแรกมีแปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด หกเจ็ด หกแปด ถ้าเบิ้ลก็มีเก้าเก้าศูนย์ศูนย์กับหกหกนะคะ มาดูตัวเน้นหน่อยเน้นสิบคู่เหมือนเดิม แปดสอง แปดสาม เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดนะคะถูกป่ะพ่อถูกป่ะ เขียนถูกอยู่นี่เนาะ เพราะว่าบางเที่ยก็เขียนผิดเนาะ
บ่ออกจักเที่ยเนาะม่วนเนาะ
นี่ค่ะ ของเก่าของใหม่เบิ่งใส่กันเนาะค่ะ พ่อ อวยพรเพิ่นมีโชคมีลาภเนี่ยจ้ะพ่อ ไปใส่ละบัดนี้ <laughs> คือเงียบ
อ้าวงวดนี้ก็ให้ เอฟ ซี ที่คือเก่านั่นล่ะจังได๋ก็เข้าอีกคือเก่ามันเคยเข้าทุกมื้อก็ให้ เอฟ ซี เอ่อมีเงินมีทอง ถือเลขห้าน้อยกับสองโจพารวยคือเก่านั่นล่ะมื้อนี้
ค่ะ กราบขอบคุณมากค่ะพ่อค่ะ
เออเอาล่ะเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออว่าดีล่ะ
ค่ะ ก็เป็นแนวทางเพื่อนบ้านนะคะพ่อก็ใจดีมากๆนะคะที่แบ่งปันฝาก เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยด้วยค่ะ ผู้ใดอ่ามีน้ำจิตน้ำใจก็ แบ่งปันเนาะค่ะให้กับค่าสมุดปากกาพ่อนำแน่เด้อ เอฟ ซี เด้อ ก็ บัญชีเนาะค่ะก็โทรมาเอากับแอดก็ได้เนาะค่ะหรือว่าจะโทรไปหาพ่อโดยตรงก็ได้เนาะ ใครอยากได้พ่อว่าตัดให้หน่อยลงอีกแน่สิก็โทรคุยกับพ่อได้เลยเนาะค่ะ ยินดีรับทุกสายเนาะพ่อเพิ่นใจดีอยู่เนาะค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชิ้นเนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบุสุคนเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาอยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมาเฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ